สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีที่ปัดแก้มยี่ห้อ elf มารีวิวแล้วก็สวัสสีให้ดูกันค่ะ elf เขาทำที่ปัดแก้มรุ่นนี้ออกมาด้วยกัน 2 สีนะคะ สีแรกก็คือสี Light สีที่ 2 ก็คือสี Dark ส่วนสีที่เรามีวันนี้เนี่ยก็คือสี Dark นั่นเอง เราเคยลองสี Light แล้วค่ะ มันไม่ค่อยเข้ากับผิวเราเท่าไหร่ ตลับนี้เนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงคงทนนะคะ แต่ว่าเปิดยากสักนิดหนึ่ง ในตลับเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน 4 สี ทั้ง 4 สีเนี่ยเป็นสี matte ทั้งหมดเลยนะคะ ยกเว้นเจ้าตัวด้านล่างซ้ายที่มี glitter สีทองเล็กๆ ปนมาบางๆค่ะ มาดูในเรื่องของเม็ดสีแต่ละสีกันบ้างนะคะ ความเข้มข้นของสีชัดเจนมากเลย และเวลาที่เราไปถูเนี่ยก็ไม่มีพวกเป็นผงแป้งกระจัดกระจาย คือสีค่อนข้างหนัก ความเข้มข้นของมันเนี่ยชัดเจน แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันสามารถ blend ได้ง่ายสำหรับสาวๆที่มือหนัก ถ้าต้องใช้ตัวนี้เนี่ยเตือนกันไว้นิดนึงว่าต้องเบามือนิดนึงนะคะ เวลาแตะแปรงลงไปที่สียังไงเคาะออกก่อน แล้วค่อยๆ blend ทีละนิดทีละนิดดีกว่าที่โปะเข้าไปแล้วสีชัดเจนแล้วก็ลบทีนี้ลบยากค่ะ ความสามารถของการ blend เจ้าตัวที่ปัดแก้มของ elf ตัวนี้นะคะ ก็สามารถ blend เข้ากับผิวเราค่อนข้างดีทีเดียว ไม่ร่วง ไม่มีร่วง ไม่มี fall out กระจัดกระจายค่ะ สีเจ้าตัวสีที่มี glitter อยู่ด้านล่างซ้ายมือเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมี glitter ปนอยู่นะ แต่พอเอาเข้าจริงเวลาทาเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลย นั่นคือสีที่ 3 เพื่อนๆลองมองดูจะเห็นว่ามี glitter สีทองเล็กๆ แค่เม็ด2เม็ดเองที่จะมองเห็นได้ ถ้าไม่สังเกตจริงจะมองไม่เห็นนะคะ นี่ขนาดป้ายไปที่แขนแล้วนะคะ ยังติดอยู่ที่นิ้วมือของเราอยู่เลย แล้วก็ที่สำคัญตลับเนี้ยสามารถแกะสีเนี่ยแล้วก็เอามาจัดเรียงได้ใหม่ด้วย เราชอบนะที่ว่าบางทีเราอาจจะชอบแค่ที่ปัดแก้มสีเดียวไง แล้วตลับอื่นเนี่ยอาจจะมีพวก bronzer พวกไฮไลท์เงี้ยเราก็มาเปลี่ยนแล้วก็วางจัดเรียงตามที่เราต้องการได้เลย เรื่องราคาตลับนี้ในเว็บไซต์ของ elf นะคะ ขายอยู่ที่ 6 เหรียญ เราขึ้นเว็บไซต์ไว้ที่ด้านล่างของหน้าจอให้แล้วนะคะ เผื่อว่าใครสนใจ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชม แล้วเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ